This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง น้องจีครับ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของปกติเป็นข่าวเนาะในทุกแบบวันศุกร์อะไรอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะ
นะแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้คงไม่มีความเคลื่อนไหวในสังคมอะไรที่มันถูกจับตามองมากเท่าเรื่องของวัคซีนอีกแล้วเนาะ
อืมใช่แล้วค่ะ
อืม You just got vaccinated, right?
Yeah, I just got vaccinated. <laughs>
Wow, how was your first shot?
I mean ก
It's the first one, right?
็ it, it was the first one and it got me sick for a few days, but I think I'm fully re- recovered now.
Okay.
So yeah, it's
Okay. So so how bad was the fever or the
going great. I mean, I felt like I was a limp, like you know I had no energy at all. เหมือนเป็นการนอนสองชั่วโมงเพื่อที่จะแบบลุกขึ้นมามีกำลังเหมือนเหมือนมีพลังอีกแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องกลับไปนอนอีกอย่างเงี้ยค่ะเป็นวนลูปที่แบบงงมากแล้วหัวหนักตลอดเวลาทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย
uh-huh. Uh-huh. But but it wasn't worse than that, right? At least.
Yeah, yeah, yeah. I I didn't have any bad side effects.
Okay. Or bad reaction to the vaccine, right?
Mm-hmm. Yeah.
อ่ะวันนี้เราจะว่าในเรื่องของวัคซีนแล้วกัน แต่ว่า
ค่ะ
เป็นอ่ะสมมุติถ้าเกิดติดตามข่าวนะครับ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากให้คุณทำเนอะคือนอกจากติดตามข่าวไทยจาก The Standard เป็นต้นนะครับ
อืม อืม
ลองไปอ่านข่าวจากหลาย ๆ แหล่ง
อือหือ
เนาะจากต่างประเทศด้วยเพื่อเพื่อเห็นว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรในเรื่องวัคซีน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราทุกคนไม่มีใครไม่มีประเทศไหนรู้ดีกว่าประเทศไหนเท่าไหร่หรอก เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นของใหม่มากๆที่เราต้องดีลกับมันนะครับ
อือหือ
แต่ว่าเราอยากให้คุณอ่านข่าวจากหลาย ๆ แหล่ง
อืม
เพื่อที่จะได้รู้ความเป็นไปนะครับ เอามาเอาข่าวมาเทียบกันอะไรประมาณนี้เนาะเเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดอย่างน้อยเรารู้ศัพท์สักชุดหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเนี่ยเราจะติดตามข่าวได้รู้เรื่องมากขึ้น
อืม ใช่แล้วค่ะ
วันนี้น้องจีก็เลยเตรียมมาหนึ่งโหลใช่ไหมครับน้องจีครับ
ใช่แล้วเป็น สิบสอง คำศัพท์เกี่ยวกับพวกวัคซีนต่างๆที่เราอาจจะเจอในข่าวที่เขาเกี่ยวกับเอ่อเขียนเกี่ยวกับวัคซีนหรือว่าคนที่จะต้องไปรับวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอเค
อืม
let's see let's see what you have for the audience today.
คำแรกเลยก็คือวัคซีน
<laughs> The obvious one.
<laughs> ใช่แต่ว่ามันก็จะมาในหลายฟอร์มอย่างเช่น vaccination
อืม
กับ vaccinated
วัคซีนก็คือตัววัคซีนนั่นแหละใช่ไหมครับ vaccine
ใช่ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าเกิด vaccination ก็คือการฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะเป็น noun แทนอือฮึ
อ่า ส่วนอีกอันนึงก็คือ
vaccinated ก็คือ
yeah
<laughs> เป็น past tense ก็คือฉีดวัคซีนแล้ว
yeah ก็เหมือนกับอ่า are you vaccinated
อือฮึอย่างอย่างจีที่แบบเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาก็
ก็แปลว่า
I'm vaccinated already.
อ่า well not me
พี่บิ๊กก็แบบ soon very soon <laughs> ค่ะ
ยัง รออยู่ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างแบบถูกต้องนะครับแต่ว่าเราก็เป็นคำที่เห็นบ่อยมากๆที่สุดแล้วล่ะในข่าวตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
คำที่สองน้องจีมีคำว่าอะไรครับ
eligible
Oh, okay, eligible.
อืม
So I I think this word is not like vaccine related per se, right?
Yeah, per se, but เอ่อช่วงนี้เราน่าจะเห็นได้บ่อยว่าใครเนี่ยมีสิทธิ์หรือว่าเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับวัคซีนฟรีหรือว่าจะฉีดวัคซีนได้
อืม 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 อ๋อ
อืม
แสดงว่าคำนี้มันก็แปลว่าเข้าเกณฑ์แหละ
ใช่
ก็คือแปลว่าถ้าเกิดคุณ eligible for vaccination ก็แปลว่าคุณสามารถฉีดได้
อือหือ ใช่แล้วค่ะอืม
ใช่ไหมครับ ตรงข้ามกับบางคนที่อาจจะไม่ eligible แปลว่าเขาก็มีเงื่อนไขทางสุขภาพบางอย่างที่
อือหือ
อาจจะยังไม่พร้อมในการรับวัคซีน
ใช่แล้ว
ประมาณนั้น so eligible,
ใช่เลยค่ะ อืม
that's a very good word to know,
อือหือ
right? เช่นอะไรบ้างที่เราจะเห็นในประโยคหรืออะไรอย่างนี้
อืมเช่นล่าสุดเลยที่จีไปฉีดวัคซีน AstraZeneca มาเขาบอกว่า teens under the age of eighteen are not eligible to take the AstraZeneca vaccine
อ๋อใช่ใช่ใช่อย่างที่เรารู้กันว่าต่ำกว่า
อืม
สิบแปด ตอนนี้ไม่แนะนำสำหรับตัว AstraZeneca
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ eligible
อือหือ
อ๋อโอเคอ่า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 เราจะได้เห็นคำนี้ในข่าวก็จะได้เข้าใจกันนะครับ
อือหือ
อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า vulnerable
อืม
เหมือนกันคำนี้ก็เห็นในจริงๆในหลายบริบทเลยแต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของเกี่ยวกับแบบโควิด
ใช่แล้วค่ะ
สิบเก้าเนี่ยคือยังไงครับ
อือหือ ก็คือจะเป็นคนที่เสี่ยงมากต่อการติดโควิดค่ะ ในข่าวเขาจะชอบเขียนประมาณว่า elders are considered to be extremely vulnerable to โควิด สิบเก้า
อ่า
คือผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีความเสี่ยงที่จะติดมากกว่า teenagers ทั่วไป
อืม หรือถ้าเกิดติดแล้วอาจจะป่วยมากกว่าหนักกว่าประมาณนั้นก็คือเรา
อืมใช่ใช่แล้วค่ะ
vulnerable กับเรื่องอะไร
อือหือ
ในที่นี้ก็คือ vulnerable to โควิด สิบเก้า
อืม
ก็แปลว่าอ่า extremely ด้วยในประโยคนี้นะก็คือถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษ
ใช่ใช่ ใช่ใช
มีภูมิ่คุ้มกันน้อยเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอปั๊บก็จะถูกทำร้ายได้หนักขึ้นนั่นเองนะครับอีกอีกคำหนึ่งที่น่าจะได้ใช้แบบทักทายกันหรือว่าใช้พูดกันเนี่ยคือคำว่า
อืม getting a shot
getting a shot
or getting a jab
อ่า shot ในที่นี้เนี่ยโอ้หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยหมายถึงบอกว่า
โดนยิงเหรอ
เทกิล่าหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ก็ไม่ใช่ จริงๆมันมีหลายความหมายมากเลยนะครับ
อือหือ ใช่ใช่จริงๆช็อตก็คืออ่ะหนึ่งก็คือ tequila ก็ได้หรือว่า I got shot ก็อาจจะโดนคนยิงใส่
โดนยิง
ใช่แต่ว่าช็อตในที่นี้มันก็คือการ
อ่า
taking like a medicine shot ก็คือการโดนฉีดยา
อ่า อ่ามันคือ
อืม
injection นั่นเองใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
คำว่า jab เนี่ยมันคือสมมติเวลาชกมวยหมัดแยบมันคือคำนี้แหละ
อืม jab
J A B jab นะครับแต่ว่ามันคำว่า jab เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการการ
ต่อยอย่างเดียว
ต่อยหมัดเร็วขนาดนั้นนะแต่ว่ามันคืออะไรที่มันบอกว่าจิ้มหรือว่าทิ่มเข้าไปเร็วๆอ่านั่นก็คือการ
อืม ใช่ค่ะ
jab เพราะฉะนั้น getting a jab ก็เหมือนกับไปโดนจิ้มมายัง
อือหือ <laughs>
ประมาณนั้นถือว่าเออไปฉีดวัคซีนมาแล้วยังเพราะฉะนั้นน้องจีอาจจะพูดว่า
ใช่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 
I've just got my COVID vaccine shots or I just got my first COVID vaccine jab
อือหือ yeah
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ทั้งคู่ค่ะ
ครับ อีกหนึ่งคำอันนี้ก็เป็นที่ที่เอ่อเป็นคำที่เริ่มเห็นบ่อยแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเนาะในการที่เฮ้ยมีวัคซีนแล้วทำยังไงให้คนจำนวนมากได้รับวัคซีนเร็วที่สุดและเยอะที่สุด
อือฮึ อืม ใช่
เราก็เลยจะเห็นคำว่า
roll out
อ่า roll ที่แปลว่าม้วนเนี่ยนะ
อืม
อืม
roll out ก็เหมือนกับพยายามแบบผลักอ่ะอ่ะนึกนึกถึงพรมนึกถึงพรมเราจะต้อง
exactly
roll out อะก็คือผลักให้มันไปได้แบบไกลที่สุดแล้วก็ขยาย area ให้ได้เยอะที่สุดของมัน
เพราะฉะนั้นก็คือแบบถ้าเกิดคิดถึงพรมก็คิดถึงคำว่าปูพรมไป
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม ก็คือปูพรมออกไปให้ได้เยอะที่สุดนั่นคือการ roll out นะครับโอ้
อืม ใช่แล้ว
that's a good image to have in your head to yeah, make sure you memorize the, the meaning of the word, right?
<laughs> Yeah อือหือ
ม้วนพรมออกไป
อือหือ
ให้มันไกลที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใน
อันต่อมาคือคำว่า
immunity or herd immunity
อ่าใช่ใช่ immunity หรือว่า immune เนี่ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือมีภูมิคุ้มกัน
อืม ค่ะ อืม
I'm immune
เวลาแบบ มีภูมิอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเราก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ไม่สบายง่าย
to something อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่หรือว่าถ้าสมมติเกิดสมมติในการแข่งขันแล้วถ้าเกิดใครบางคนได้ immunity ก็คือ
อ๋อ safe ค่ะ <chuckles>
อ่าในราวราวนั้นจะไม่ถูกไล่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมุติเกิดพูดถึงเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า หรือว่า pandemic เนี่ย
อืม
ก็คือคุณมีภูมิคุ้มกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นั่นเองแล้ว herd immunity นี่แหละน้องเจ
herd immunity คือสิ่งที่ทุกๆคนน่าจะอยากมีในตอนนี้ค่ะทุกๆประเทศน่าจะอยากมีมันก็คือภูมิคุ้มกันแบบหมู่
เพราะจริงๆ herd เนี่ยมันแปลว่าฝูงถูกไหมแบบฝูงฝูงสัตว์ต่างๆหรือว่าฝูงชนก็ได้ herd ก็คือคนจำนวนมากเป็นฝูงเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันฝูงมันก็คือยังไงฮะ
อืมใช่ ใช่แล้วค่ะ ภูมิคุ้มกันเอ่อก็
ภูมิคุ้มกันหมู่
<chuckles> ภูมิ
ภูมิคุ้มกันหมู่
ภูมิคุ้มกันหมู่ก็ <laughs> ขอโทษค่ะก็น่าจะเป็นประมาณว่าทุกๆคนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนแล้ว
อืม
everybody gets a vaccine shot.
or at least the majority
Yeah, the major like eighty percent of the country, that would be amazing ก็คือ
ใช่ อืม
มันจะลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ดีมากๆ
อืม
อืม
เทียบกับการที่แบบอาจจะมีคนส่วนน้อยมากๆได้ฉีดวัคซีนเหมือนกับที่บ้านเราแบบยังเป็นตัวเลขแบบ single digit อยู่เลยเนาะเออ
ใช่ค่ะ so it's very unlikely you will have herd immun- immunity soon.
ใช่ถ้าสมมุติเกิดแบบว่าคนจำนวนมากหรือส่วนใหญ่ได้ภูมิคุ้มกันปั๊บการแพร่กระจายก็จะน้อยลงไปอย่างอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับ
อืม อือหือ
และยังมีน้องจี list มาอีกคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากเลยมันคือ innate.
ค่ะ
Is that how you say it?
อืม ใช่
Yeah, innate immunity. What is it?
innate immunity innate is something that we're born with. So innate immunity ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันที่ติดมากับตัวเราตั้งแต่เราเกิดมาเลยค่ะ
Okay. ซึ่งมนุษย์ทุกคนก็มีแบบ
มีอยู่แล้วค่ะ
so it's like your um like the system or the um what do you say, like the um
It's like your mech
mechan
yeah, me- mechanical <laughs> I don't know, mechanism. Yeah, it's it's like how your body fights against against bacteria
mechanism oh yeah like automatically
automatically
yeah
ก็อาจจะเป็นพวกแบบน้ำมูกหรือว่า
mm.
uh, something in our digestive system that just push out the bad things.
Yeah, it's a defense mechanism. That's that's the word we were we were thinking of.
Ah, yeah, yeah, yeah. <laughs> ใช่ใช่ใช่
Okay. อ่าอ่าโอเคโอเค innate immunity น่าสนใจนะครับ
อือหือ อืม
ซึ่งไม่แน่อนาคตสมมติแบบเราสู้โควิดไปอีกสักหลายๆสิบปีนะ เด็กรุ่นๆใหม่ๆ อาจจะมีสิ่งนี้
ก็อาจจะมี <laughs> ใช่ innate immunity
ตั้งแต่เกิด hopefully โอเค อีกอันหนึงก็เป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวนะน้องจีนะ
ใช่ค่ะ
So are you afraid of this?
Very.
Yeah.
Before like getting a shot, I was super like concerned about this, and I'm pretty sure that everyone ที่แบบยังไม่ได้ตัดสินใจจะฉีดวัคซีนอะก็มีความกลัวเรื่องนี้ก็คือเรื่อง
Me included, yeah.
side effects ของมัน
ใช่
คือมันเป็นโรคที่ใหม่มากแล้ววัคซีนก็ใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะส่งผลข้างเคียงอะไร
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการที่มีคนออกมารีวิวตัวเองหลังฉีดวัคซีนนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มันทำให้ทุกคนดูแล้วแบบโอเคนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น
อืม
การแบบว่าคลื่นไส้ปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้พอมันเกิดขึ้นจริงจะได้ไม่นอยมาก
ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็น
ใช่ไหมครับจะได้ไม่ไม่ไม่กลัวมาก
ใช่แล้วค่ะ
อืมอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ side effects
อืม
include what?
Include nausea,
อืม
tiredness, swelling, and blood clot.
โอเค nausea first of all ก็คืออาการจะอ้วกนั่นเอง
อืมอาการคลื่นไส้
คลื่นไส้เนาะคลื่นไส้ nausea เอ่อ tiredness ก็คือมันหมดแรงแบบที่น้องจีพูดเมื่อกี้
ใช่ค่ะเหนื่อยมันจะเหนื่อยมากพี่วิกเหมือนกับ
เออ นอนสองชั่วโมงเพื่อลุกขึ้นมาฟังก์ชันได้สองนาทีก็ต้องกลับไปอีกแล้ว
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะนอนอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยค่ะ
อือหือ
swelling น่าจะเป็นการบวมจากเอ่อเขาเรียกอะไรที่เราแบบได้รับวัคซีนอืม
อืมคือคือแผลตรงที่ถูกจิ้มไปตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ตรงแขนจะปวดมาก
มันอาจจะมีแบบว่า reaction ว่า
อือหือ
มันบวมขึ้นมานะครับแล้วก็
อือหือ
blood clot, that's
อืม
the most like the scariest thing.
concern thing yeah
Blood clot มันคือ
ลิ่มเลือดใช่
ลิ่มเลือด clot มันก็คือตันอุดตัน
อือหือ
ใช่ไหมครับโอ้โหมันน่ากลัวมากอ่ะ
อืม
อืมเพราะมันอาจจะนำไปสู่อาการที่มันหนักมากๆได้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่ะนั่นเหล่านั้นคือเรื่องของ side effects นะครับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับอันต่อมาโอ้อันนี้เป็นชุดอักษรกรีกน้องจีเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือ Alpha Beta Delta แล้วก็ Gamma ค่ะ
อือหือมันมาจากไอเดียที่ว่าเขาไม่อยากให้ name วัคซีนเป็น region หรือเป็นประเทศ
อืม
ถูกไหมจำได้ไหมมันจะโควิดจีนโควิด
โควิดเคยสายพันธุ์ใช่ใช่ใช่
สายพันธุ์จีนสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อินเดีย
อืม
มันฟังดูเหมือนเป็นการแบบไปไป attach ชื่อประเทศกับสิ่งที่มันไม่ค่อยดี
ใช่อ๋อตอนแรกมันเรียกว่าอู่ฮั่นหรืออะไรอย่างงี้ yeah yeah yeah
ใช่ เขาก็เลยบอกว่าโอเคลืมไปให้หมดไม่เราไม่ผูกติดกับที่ไหนแล้ว
อืม ค่ะ
เรา name เป็นอักษรกรีกเลยดีกว่าอือก็ได้มาแบบ
อือหือ
alpha beta gamma delta
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็ล่าสุดมีสายพันธุ์ใหม่ที่น่ากลัวที่สุดรู้สึกว่ารุนแรงที่สุดเขาก็เลยเรียกมันว่าแลมดา ซึ่งแปลว่า สิบเอ็ด ก็คือแบบมันกระโดดจาก
Wow
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไป สิบเอ็ด เลยค่ะ
Oh my god
อืม น่ากลัว
น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมากๆนะครับ
น่ากลัวมากๆค่ะ
ไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้แบบตัวอักษรครบทุกตัวหรือเปล่า
ไปถึงร้อยเลยไหมเนี่ย
ผมว่าก็ไม่นะ โอเค โอเค อันต่อมาครับ เป็นคำที่
อือฮึ
บ่งบอกถึงธรรมชาติของความ pandemic เนี่ยก็คือ
ค่ะ
โรคระบาดขนาดใหญ่ก็คือคำว่า
Contagion
อื
or it's a contagious disease.
ใช่ เราอาจจะได้ยินเป็น adjective เนาะก็คือ contagious ก็แปลว่าติดต่อกันได้
อืม อืม ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ เพราะว่าพี่เคยได้ยินเขาพูดว่า your smile is contagious
อ่า your laugh your laugh is contagious.
เคยได้ยินไหม แปลว่าเราเห็นคนนี้ยิ้มแล้วเราอยากยิ้มตามเหมือนกับเป็นโรคติดต่อใช่ไหมครับ
อยากยิ้มตาม ใช่ๆๆ
นั่นก็คือความหมายของ contagious คือมันติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นคำนามมันคือ
อือฮึ
contagion นะครับ อีกคำหนึ่งก็เป็นคำที่เราได้ยินมาตั้งแต่แรก ๆ เลยเนาะตั้งแต่โควิดเริ่มต้นเลยก็คือคำว่า
โอ้ใช่เลยค่ะ อืม cluster
yeah cluster มันแปลว่าก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง
ใช่
แต่พอเอามาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดมันก็คือ
ใช่ การที่เราเนี่ยติดเชื้อจากคนเป็นกลุ่มใหญ่ๆค่ะ เขาก็เรียกว่าแบบ
อืม
COVID cluster แหละ
ใช่
อืม
อย่างที่สมมติว่าคนไปเที่ยวกันที่สถานที่เที่ยวย่านหนึ่ง
อืม
ก็จะถูกเรียกว่าย่านนั้นคลัสเตอร์
ใช่หรือไม่แบบคลัสเตอร์ทองหล่ออะไรอย่างงี้
ใช่ไหม อะไรอย่างนั้นนะเออเออซึ่งเออมันก็เป็นการบอกนะครับว่าเขาไปติดกันเยอะๆตรงไหนอืมเขาว่าคลัสเตอร์ก็แปลว่ากลุ่มก้อนนั่นเองนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
อีกคำหนึ่งซึ่งมากับคลัสเตอร์เลยแหละน้องจี
อืม
<laughs> ฟังดูเหมือนมีพลังพิเศษเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ไม่ใช่
ค่ะ
เขาคือ super spreader
อืมไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องดี so spread what does it mean
spread ก็คือการที่เรา like <laughs> ไปแพร่ให้คนอื่นนะคะ
อืมคำว่าแพร่นั่นเอง
อืม
spreader ก็คือแพร่คนที่แพร่เชื้อ
ใช่ๆ
ซูเปอร์ด้วยไม่ใช่เป็น spreader เฉยๆ super spreader ก็คือนี่แหละครับ
อืม
คนที่อาจจะเป็นแบบใจกลางคลัสเตอร์สักแห่งหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็คุณคนนี้คนเดียวทำให้คนติดไปแบบเยอะมากๆอ่านั่นคือ super spreader นะครับ
แพร่ไปทั้งงานเลย อืม ค่ะ
และสุดท้ายเป็นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นมาก ๆ เลย ก็คือคำว่า
halt
halt เป็นอีกคำหนึ่งของ
อืม
stop นั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่า
แปลว่าหยุดหรือว่าระงับอะไรบางอย่างค่ะ
หยุดโดยสิ้นเชิง
อืม
นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเกิดเรื่อง vaccination คำว่า halt มันจะอยู่ในบริบทอะไรได้บ้าง
อืม มันอยู่ในบริบทที่อ่ะประมาณว่าอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ก็คือเขาบอกว่า vaccination of AstraZeneca was brought to a sudden halt after a nursing student experienced breathing difficulties about fourteen hours after vaccination.
อืมเพราะฉะนั้น halt ในที่นี้เนี่ยมันก็แปลว่าวัคซีนตัวนี้นะครับหลังจากที่มีนักเรียนพยาบาลผู้หนึ่งได้รับไปเสร็จปั๊บก็ไปมีลักษณะอะไรของการบอกว่า breathing difficulties difficulty ก็คือความยากลำบาก breathing คือหายใจ
อืม
ก็มีอาการหายใจลำบาก แล้วก็มีอาการที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ ก็เลยถูกสั่งให้หยุด
อื ม
was brought to a sudden halt
อือฮึ
ก็คือหยุดทันทีไม่ให้ใช้ตัวนี้แล้ว
ค่ะ อืม อือฮึ
อะไรประมาณนี้เป็นต้น
ใช่ๆ
นะครับเออนั่นก็คือเอ่ออีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องวัคซีน จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้สิ่งที่หยุดเนี่ยมันคือการระบาดของโรคมากกว่า
ใช
เอ่อแต่บางครั้งเอ่ออย่างที่บอกมันเป็นเฟสที่ทุกคนกำลังเผชิญร่วมกันกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
อือฮึ
ก็อาจจะต้องมีการทดลอง แล้วก็ลองผิดลองถูกบางทีด้วยความที่สมมติเราศึกษาดีที่สุดแล้วก็ตามมันก็อาจจะมีกรณีไม่พึงประสงค์หรือว่า
อืม
เกินคาดเกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อมันก็เลยก็ต้องมีการแบบหยุดบ้างอะไรบ้างแบบนี้ละเนาะอืม
อืมอือฮึ ใช่ๆแต่ว่าถ้าสมมุติเรื่องวัคซีนก็น่าจะเป็นอะไรที่เรามี
ครับ
research ที่มันดีขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม
ก็ถ้ามันอันตรายมันก็อาจจะต้องหยุดค่ะบางที
ใช่ครับเราเอ่อเพราะนั้นเราก็ได้แต่คาดหวังว่าเราจะมีตัวเลือกวัคซีนที่ดีจริงๆ
อืม
จากการที่แบบศึกษาแล้วก็พิสูจน์มาแล้วจากในระดับแบบทั่วโลก
อืม
ไม่ใช่คิดเอาเอง
ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่ใช่มโนเอาเองหรือว่ามีอะไรก็ฉีดไปอย่างนั้นนะฮะก็คืออยากให้แบบเฮ้ยของดีมันก็ควรจะเพราะว่านี่เรากำลังพูด
อืม
it's a human lives that we're talking about.
Yeah. อือฮึ
It's not just like the game that you can lose and you can just
Or we can restart uh
reset and restart, right? You cannot restart humans' lives,
yeah.
basically. So you, it's very expected
อือฮึ
to be provided by the best vaccines
อือฮึ
that a nation or a government can give you, right?
Yeah.
อืมโอเค วันนี้ <laughs> เราคุยเรื่องวัคซีนเนาะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนในที่สุดจะได้และได้ในของดี
ใช่ ค่ะ อืม อืม
นะครับ แล้วก็ผลกระทบเรื่องอะไรต่างๆ คอยศึกษานะครับ คอยอัปเดตตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็คงจะต้องคาดหวังใน
ใช่
side effect อะไรบางอย่างก็ถ้าเกิดเรารู้เราก็จะได้เตรียมตัวได้ดีขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนจะได้วัคซีนแล้วก็จะรักษาสุขภาพเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับและถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่
อือฮึ อืมใช่แล้วค่ะ
episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันแปดร้อยหก คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ
ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast และทุกที่ที่คุณฟัง Podcast
และสำหรับคนที่อยากติดตามบน YouTube เพราะว่าอยากได้คอนเทนต์พัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ หรือว่าคอนเทนต์สองภาษานะครับ ฝาก subscribe ที่ช่อง knd Studio บน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยครับ ผมบิ๊กบุญครับ
จีค่ะ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.